ค่ะวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นโยคะกันแต่ว่าไม่ใช่โยคะธรรมดาใช่ไหมลิสา
ใช่ ใช่ เพราะวันนี้เราจะบิน
หน้าไม่ต้องเกรงคอไม่ต้องเกรงค่ะ ยิ้มไว้ค่ะ
หน้าไม่ต้องเกรง
มันไปเอง
หนึ่ง three
สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเราสองคนในรายการฟิตค่ะ
ฟิตค่ะลิสาค่ะ
มีนค่ะ รายการที่จะพาทุกคนไปทำกิจกรรมสนุกๆด้วยกันนั่นเอง
ใช่แล้ว แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันที่ Happy Yoga by Alisa นั่นเองค่ะ
ถูกต้องค่ะ แค่ชื่อก็รู้แล้วนะคะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นโยคะกันแต่ว่าไม่ใช่โยคะธรรมดาใช่ไหมลิสา
ใช่ ใช่ เพราะวันนี้เราจะบินนั่นก็คือ เอ้ย เป็นไรอะ
ไม่ใช่หรอ ไม่ใช่พี่อย่างนี้หรอ
บินแต่ว่าคนละบินมันก็คือโยคะฟลายนั่นเองนะคะ
อ่าแค่ชื่อก็น่าสนใจแล้ว
ใช่แล้ ว
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าพร้อมแล้วเราสองคนเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าไหม
ไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะครูฝนตอนนี้เราอยู่กับครูฝนแล้วนะคะ
สวัสดี สวัสดีค่ะ
ฝนคะอยากทราบว่าโยคะฟลายนี่คืออะไรอะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เป็นการออกกำลังกาย จะเรียกว่าเป็นการออกกำลังกายต้านแรงโน้มถ่วง หรือว่าจริงๆก็คือใช้หลักการของ Total Body Workout ผสมผสานระหว่างหลายศาสตร์ด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโยคะ พิลาทิส กายกรรมบนผ้า แม้กระทั่งบัลเล่ต์
แล้วอย่างนี้เนี่ยพวกเราสองคนเนี่ยมือใหม่มากเลยค่ะครูฝนมือใหม่อย่างพวกเราเนี่ยเล่นได้ไหมคะยากไหม
เล่น เล่นได้สบายมากไม่ยากค่ะแล้วที่นี่ของเราก็สอนตั้งแต่
อ่าสบายมาก
basic ถึง advance
แล้วเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะในการเล่นโยคะฟลายใช่ค่ะ
ก่อนมาเล่นใช่ไหมคะ ก็ควรจะทานอาหารมาอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ไม่ให้มาแบบท้องว่าง สี่ถึงห้า ชั่วโมง
อืมค่ะ
เพราะว่าการเล่นอันเนี้ยมันเป็น total body workout ซึ่งมันก็ใช้พลังงานเยอะมาก ถ้าหมดแรงเนี่ย สมมุติเราขึ้นอยู่บนอากาศแล้วมือหลุดอันตราย เพราะฉะนั้นต้องมาแบบมีพลังงานเล็กน้อยแต่ไม่จุกจนเกินไป
อืม
ใส่ชุดออกกำลังกายมาปกติเลยค่ะ
วันนี้ริสาทานอะไรมาหรือยังเนี่ย
ทานมาแล้วมินล่ะ
อ่าทานมาเรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมเล่นมากเลยอ่า
ใช่ผอมมากเราไปเล่นกันเลยดีกว่าไหม
พร้อมไหมคะครูฝน
พร้อมค่ะ
งั้นเราไปกันเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวมาแนะนำอุปกรณ์การเล่นโยคะฟลายให้ดูก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือผ้า hammock นะคะ ก็ตัวนี้ออกแบบมาสำหรับมาตรฐานการกีฬาโดยเฉพาะ รับน้ำหนักได้เป็นพันกิโลเลย ก็จะมีสายปรับระดับจะเป็นตัวที่เราใช้ยึดกับ plate ที่ติดเพดาน ตัวอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวยึดระหว่างผ้ากับตัวสายปรับก็คือ carabiner นะคะ ทุกอย่างสำหรับมาตรฐานการกีฬา เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่ามีความปลอดภัยสูงนะคะ ก็เดี๋ยวเราพร้อมยัง
พร้อมมากค่ะ
โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะคะประจำที่ได้เลย
ได้ค่ะประจำที่เลย
ยืนตัวตรงหลังตรงเกร็งแกนกลางไว้หายใจให้ลึกๆวาดมือขึ้นนะคะโอเคส่งศอกไปข้างหลังผ้าแล้วก็ค่อยๆสไลด์ผ้าลงมาที่ประมาณบั้นเอวแล้วค่อยๆเอนไปน้ำหนักทิ้งลงไปที่ผ้าเลยค่ะกางแขนออก โอเคบ่าไหล่ไม่เกร็งนะงอเข่าย่อลงมาเลยแล้วโน้มลำตัวไปข้างหน้า
ไปค่ะ
โอเค ให้แน่ใจว่าลำตัวตรงเราลองโฟลว์สัก สามสี่ รอบนะ เรามาวอร์มแขนกันนิดนึงนะคะกำผ้าสุดแขนพอดีนะโอเคกดไหล่ไว้นะออกแรงแขนดึงขึ้นมานิดนึง ให้รู้สึกตึงที่ไบเซปเราแค่นี้พอเยี่ยมมากแล้วก็ผ่อนลง แล้วค่อยๆดึงขึ้นศอกไม่กางศอกชิดตัวไว้อ่ะค้างไว้ให้ครูฝนนะดีค่ะเยี่ยมมากโอเคค่อยๆย่อเข่านะคะ แล้วยืนขึ้น โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาวอร์มหน้าท้องแกนกลางของเรากันก่อนนะคะก่อนที่เราจะขึ้นท่ายากกันนะคะโอเคส่งนะส่งข้อเท้าเข้าไปในผ้าจับผ้าสูงนะแล้วกระโดดมาด้านหน้าผ้าค่ะ โอเคส่งขาส่งผ้าไปด้านหลังอ่ะงอเข่าอีกข้างวางมือลงพื้น วางเข่าลงค่ะ ยกเข่าข้างล่างลอยขึ้นส่งข้อเท้าเข้าไปในผ้าคู่กันโอเค หัวไหล่นะคะตรงกันกับข้อมือกันกับข้อมือ
ยังไม่เข้ายังไม่เข้า เข้าแล้วค่ะ
เราไว้เราไว้เราไว้โอเคขึ้นเก็บท้อง โอเคขาชิดสะโพกชิดดีมากห้าลมหายใจก็พอ
อันนี้แค่วอร์มนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเรามีไปเข้าไทยใช่ไหมคะครูฝน
อ่า ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มด้วยท่าเบสิกของท่ายืนก่อนนะคะ
ค่ะ
ไปยืนทางด้านหลังผ้ากันค่ะวางเท้าลงไปบนผ้าค่ะมือจับสูงสุดแขนพอดีออกแรงแขนสองข้างดึงแล้วออกแรงขาขวายัน ดีมากค่ะโอเคขึ้นมาสุดนะเปิดออกทางด้านข้างให้ผ้าอยู่ตรงข้อต่อสะโพกอ่างอเข่าแตะ ต้นขาอีกข้างหนึ่งจากทางด้านหน้าผ้าส่งเอนตัวไปข้างหลังส่งศอกข้างซ้ายมาข้างหน้า กางแขนซ้ายก่อน กางแขนขวา ดีค่ะเก่งที่แกนกลางไว้ สามเยี่ยมมากสวยมากสองหน้าไม่ต้องเกรงคอไม่ต้องเกรงค่ะยิ้มไว้ค่ะ
น้าไม่ต้องเกรง
มันไปเอง
โอเค หนึ่งโอเคเอนไปส่งศอกสองข้างมาด้านหน้าค่ะ เอียงตัวยืดมาทางขวาแขนตรงพอดีเลยปล่อยมือซ้าย สาม สองหนึ่งสวยมากเก่งมากค่ะจับผ้าเข้ามาปล่อยมือขวาแล้วฟลา
โอ้ฟลาย
ยจับผ้า ลองดูสิคะเก่งมากแล้วจับผ้าเล
อ่า จะอาผ้าอยู่ไหน
ย จับผ้าเส้นด้านหน้าเราเลยค่ะ
อยู่ไหนคะ
โอเค
เอ๊ะอยู่ไหนคะ
แล้วกลับมา ลงนะคะมือกลับมาจับผ้า ส่งศอกไปข้างหลังปลดเท้าออกส่งเท้ามาข้างหน้าค่ะแล้วค่อยๆย่อเข่าลง ปลดเท้าออก เก่งมาก ท่านี้จะเป็นท่าต่อเนื่องจากท่าที่แล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปยืนบนผ้าอีกรอบหนึ่งส่งหัวไหล่มาข้างหน้าหันหลังให้ผ้าเหยียดขาซ้ายขึ้นไป โอเคแล้วให้เรานะคะวางกลางเท้าซ้ายบนผ้าเหยียดขาซ้ายงอเข่าขวาพร้อมกันแล้วผ้ามันจะอยู่ขนานพื้นพอดีค่ะอ่าไหนลองเลยเหยียดขาซ้ายงอเข่าขวาพร้อมกันขาซ้าย active เหยียดให้ตรงไว้ขาห้ามงอนะคะ เหยียดขาซ้ายกับงอเข่าขวาพร้อมกันค่ะอึ๊บขาซ้ายตรงดีมากปลดเท้าขวาเลยเหยียดขาขวาลงพื้นเลยค่ะ หลังยิงท้องลองกางแขนออกดูค่ะ
ว้าว
กางแขนดูค่ะ
ว้าว
เยี่ยมมากสาม สอง หนึ่งอ่ะทุกคนให้เอาหลังมือขวาสไลด์ขึ้นแล้วจับผ้าทิ้งไปเลยแล้ววาดมือซ้ายไป สวยงามค่ะลองงอเข่าขวาเอามือซ้ายจับเท้าขวาเรา เราจะลงกันแบบท้าทายนิดนึงดูครูฝนก่อนนะ one two three อ่ะลองดู one two three อ่ะ เก่งมาก ลิสาเร็ว one two three ทีนี้เวลาลงอันนี้ก็เป็นท่านั่งท่าหนึ่งได้นะคะมันจะล็อกแล้วเห็นไหมเราจะนั่งได้ เป็นไงบ้างจ๊ะน้องลิสาน้องมีนเป็นไงบ้าง
ค่ะ เมื่อกี้ก็แอบมีความหวาดเสียวนิดหน่อยนะคะเพราะว่าแบบหลุด
อ่ะตอนลงใช่ไหม
ใช่ผ้าหลุดนะคะแบบอีกรูปแบบหนึ่ง
ขาหลุดขาหลุด
ที่ แบบโอ้ก็มีตกใจแต่ว่าก็ได้เพราะว่าครูฝนช่วยไกด์ให้นะคะ
แล้วน้องมีนเป็นไงบ้าง
สนุกมากเลยค่ะอยู่ข้างบนแล้วแบบรู้สึกสวยมากเลยเพราะว่าถ้าสวยคนก็สวย
เออ เออ
อันนี้คือโยคะฟลายนางฟ้านะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เหมือนแบบทำแล้วรู้สึกเหมือนตอนสมัยอยู่ที่สวรรค์นะคะ
เออ
ปินอยากลองกลับสวรรค์ไหมคะหรือยังไงดี
เดี๋ยวท่าต่อไปอ่ะก็เดี๋ยวเราจะมาผ่อนคลายกล้ามเนื้อส่วนนี้กันแต่ว่ามาเพิ่มระบบไหลเวียนโลหิตกันลด
อืม
อืม
ความเครียดดีไหมคะ
เริ่มเครียดแล้วค่ะตอน
ดีค่ะ
อ่ะ
นี้
ดีดีค่ะ
มันลดความเครียดกันดีกว่านะคะ
อ่ะพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมไหมสา
พร้อม พร้อมแล้วค่ะ
งั้นไปกันเลยค่ะ
ท่าต่อไปเลยค่ะ เดินมาหน้าผ้า หาชายผ้านะคะ
ค่ะ
แล้วสะบัดเพื่อคลี่ผ้าออกค่ะยกสะโพกขึ้นนั่งทีละข้างอ่ะนั่งให้ตรงวาดมือขึ้นสองข้างมือพนม ส่งมือส่งศอกไปด้านหลังเก็บท้องเอนไปประมาณ สี่สิบห้า องศาให้รู้สึกท้องตึงๆยกเข่าขวาออกแล้วเปิดออกด้านข้างโอเคแล้วขาซ้ายข้างอ่านี้ท่า frog นะคะจากนั้นเหยียดขาสองข้างออกเป็น straddle อ่าจาก straddle แล้วนะให้เราค่อยๆทิ้งศีรษะเอนไปสะโพกยกขึ้น โอเคสะโพกยกขึ้นนะคะไม่ต้องกลัวนะคะเอนศีรษะลงไป เยี่ยมมากแล้วเอาฝ่าเท้ามาประกบกันทางด้านหน้าผ้า ดีมากค่ะฝ่าเท้าประกบกันไว้เลยห้อยลงสบายๆไม่ต้องเกร็งนะคะจากนั้นลดมือขวา อ่าน้องมีนไม่ต้องแอนคอค่ะห้อยลงมาเลยอ่ามือขวามือซ้ายลงมาเอาหลังมือลงนะคะ หายใจสบาย นำมือมาพนมกึ่งกลางอกสวยงาม อ่ะครูฝนจะให้ขึ้นแล้วนะ ค่อยๆเลื่อนมือมาจับผ้าใต้เข่าแยกขาสองข้างออกเป็น straddle inversion พร้อมกัน one two three เก็บคางชิดอกดึงลำตัวขึ้นมา อึ๊บสวยงามค่ะ
โอ้
เป็นไงบ้างคะเวียนศีรษะไหม
เล็กน้อยค่ะ
เล็กน้อยจะมีอาการแบบนี้ทุกคนแต่ว่าทำประจำอาการนี้จะหายไปนะคะ
อืม
เป็นไงบ้าง
รู้สึก
หน้าเด็ก
หน้าเด็ก
หน้าเด็กลงสิบปี
เว้
ได้กลับไปอยู่สวรรค์ไหม
สบายสบายค่ะ
โอเค วันนี้นะ
ค่ะ
ครูฝนมี challenge มาให้น้องลิสากับน้องมีนแข่งกันครูฝนสาธิตให้ดูก่อน
อ่า
ได้ค่ะ
แล้วก็ลิสากับมีนค่อยแข่งกัน ยกเท้าให้ลอย อ่าจากนั้นยกเข่าขึ้นมา สิบครั้ง จากนั้นครั้งสุดท้ายค้างใครค้างได้นานที่สุดคนนั้นชนะ โอเคไหมคะ
ครูฝนไงคะ
ยังค่ะยังค่ะครูฝนไม่แข่งด้วย
อ๋อ
ที่หนึ่งสองเท้าไม่ติดพื้นนะสามสี่ ห้า ห หก เจ็ดสู้ๆแปด เก้าอ่ะครั้งสุดท้ายยกแล้วค้างค่ะค้างค้างเข่าใกล้อกกว่านี้อ่ะค้างใครได้นานที่สุดคนนั้นชนะ ลิสา อ้าวเท้าห้ามแตะพื้นใครแตะพื้นคนนั้นแพ้ เข่าใกล้อก เอาเอาเร็วใครจะชนะ ห้ามแตะพื้น ลิสาชนะค่ะ สรุปวันนี้นะคะทั้งสองคนเก่งมากแต่ challenge เมื่อกี้นี้ลิสาชนะค่ะ
เย้
ก็แสดงว่าลิสามีความแข็งแรงที่หน้าท้องอ่ามากกว่ามินนิดนึงอ่าเพราะว่า
อื ม นิดเดียวเท่านั้น
ห่างกันนิดเดียว
วันนี้ก็สนุกสนานกันไปนะริสาต้องขอขอบคุณครูฝนมากเลยนะคะ
ใช่แล้ว
ที่มาให้ความรู้กับเราวันนี้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ก่อนไปครูฝนฝากสถานที่หน่อยค่ะสำหรับใครที่อยากมาเล่นโยคะฟลายแบบเรา
Happy Yoga by Alisa นะคะอยู่ในเมืองเอกโครงการ หก อยู่หลังม.รังสิตมหาวิทยาลัยรังสิตนี่เองนะคะถ้าสนใจมา add ไลน์มาได้นะคะที่ ไลน์ แอดนะคะแล้วก็ Happy Yoga by Alisa ภาษาอังกฤษต่อกันเลยนะคะ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครูฝนมากนะคะ
ได้เลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
และในเทปหน้าเนี่ยเราก็ยังอยู่กันที่นี่ใช่ไหมคะริสา
ใช่แล้วค่ะ
อ่าแต่ว่าเราจะไปทำอะไรอย่าลืมติดตามพวกเราได้ในรายการฟิตค่ะ ทางช่อง RUSH Stories ที่นี่ทีเดียวค่ะ บ๊ายบาย